เปิดหาคี
โอ้ยน้ำเงินมึงจะเปิดฮาคิหาพ่อมึงไอ้เหี้ย
ขวดอะไรขวดอะไรสัตว์ขวดอะไรลูกหลีขวดอะไรลูกขวดอะไรกระจอก
เหี้ยอะไรสัตว์
ไอ้ท้าทายอำนาจมืดกลัวโดนทุกคน
ชัดพวกมึงไงเย็ดแม่ไอ้กา
ไปสองโจโบคิวโจ
ไอ้เหี้ยไอ้พวกเด็กอันเลียบ็อกซิ่ง
เด็กอาเรียวบ็อกซิ่งกูรู้ว่าจังวะ
เสี่ยวไอ้นาย
มึงไปด่าประเทศเขาทำไมวะ
คุยคุย
ขยะชัด
แล้วมึงไปด่าประเทศเขาทำไมมึงด่าประเทศเขาทำไมเนี่ยไปด่าประเทศเขาเฉยมึงนี่ลามปามไปทั่วเหี้ยอะไรควายอะไรไอ้เหี้ย
ไหนพี่พี่
ร้านกูร้าน WORK ME ไอ้น้องกูนะไอ้ควาย
พ่อมึงเหรอ
พ่อมึงไอ้เหี้ยคนอะไรมึงที่ลาวพ่อมึงไอ้เหี้ยลาวที่กระจอกที่แก่ลูกหลีแม่งลายกระจอกดอก
ลูก
ขยะไอ้เหี้ยลูกกะลี่ไอ้เหี้ย
โง่
โง่อย่างโง่อะ
แล้วมึงตายหาพ่อมึงอะแล้วมึงตายหาพ่อมึงอะแล้วมึงตายหาพ่อมึงอะเออแล้วมึงตายหาพ่อมึงไอ้ควายแล้วกูตายแม่กูก็ไม่ตายอย่างโง่แม่มึงก็ตายที่ไอ้โง่มึงจะหนีหาพ่อมึงไอ้ลาวไอ้กระจอกมึงตายไปดิกระจอกมึงสิ้นคิดเดียวไอ้กระจอกที่ลาวที่แก่ควายเลยเป็นที่อะไร
ตีไม้โง่เลยสัตว์ขยะเล่นโป
สามคิวสามคิวไอ้เหี้ยมา
มึงก็ลองมึงอมควายดิพ่อแม่งสั่งสอนพ่อมึงอะ
พ่อมึงไอ้ลูกกะลี่
โอ้ยมึงอมควายกูดิเอาปะไหนแอดมินไม่เห็น active เลยเหรอแอดมินไม่เห็น active เลยแอดมิน active ปะล่ะ active อ๋อตีกูตายปะล่ะชาติเนี้ยกลัวกลัวกูจะโดนแบนอ่ะเอาดิ
เหี้ยเข้าหัวไม่ตาย
นายกไปไหนวะนายกเขาไม่อยู่เหรอวะไอ้เหี้ย
เอ้ยควายอะไรอ่ะชุบไปดิโอ้ชุบไปเท่านั้นแหละร้อยมินมาแบนกูเหอะ
มึงเดือนเหี้ยอะไรวะกูถามจริงมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยมึงสมัยไหนเนี่ยมึงมาเล่นโปรเนี่ยมึงไหวปะเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้สมัยนี้เขาเล่นโปรที่บ้านทั่วเมืองไว้ขยะทำอะไรไม่ได้เหมือนกันอ่ะขยะ
มึงมันขยะชัดไอ้
ใช่เหรอขยะเป็นไงเหม็นปะหอมปะล่ะ
ขยะเหมือนมึงไง
ใช่เหรอหอมปะล่ะ
เหมือนเท่ไอ้เหี้ย
หอมปะล่ะหอมปะล่ะก็เท่ดิก็เท่ดิรออะไรยิ้มดิมึงก็ยิ้มดิ
ไอ้หน้าหี
ใช่เหรอหน้าหี
เอาดิ
เอาดิเอาดิเออเอ้าไม่ตาย
ลูกอีกะหรี่น้องแข็งนี่ตายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมรู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา
โปก็ไปตีกับมันเนาะเออไอ้เหี้ยคนชุบเขาเหนื่อยเนี่ย
เออ
คนชุบเขาเหนื่อยมึงไม่ได้มาเล่นกับมันไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยแอดมินทำงานช้าจัดเลยอ่ะแอดมิน
ก็เลิกเล่นดีสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็อยู่ผมนะ WORK ME ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวโปรก็อดพูนะผมนะฮะหรือว่าไม้ล็อกหัวนะฮะก็โปรตัวนี้นะครับผมก็หลายๆเซิร์ฟนะเริ่มมีการการนะป้องกันแล้วนะทุกคนฮะอย่างเซิร์ฟเวอร์นี้นะ โฟร์ King Legend เนาะก็มีการป้องกันเกิดขึ้นนะครับทำให้เวลารันโปรแกรมนะครับเราใช้โปรแกรมมันจะโดนแบนนะครับโดนแบน auto เนาะหรือว่าโดนเตะนะครับโดนแคปจอนี่นะเห็นเขาบอกมานะผมแต่ว่าผมไม่ได้เคยโดนแบนนะผมก็จะมาอัปเดตนะผมนะเป็นโปรใหม่นะครับอ่าเป็นโปรพูก็อดนะครับก็อดพูนั่นแหละเออกูลืมชื่อละนั่นแหละนะส่วนพูล็อก วี สอง วี สามนะครับก็เลิกขายแล้วนะทุกคนนะแต่ว่าอัปเดตได้นะทุกคนนะครับก็ไปดูในเว็บได้เลยนะครับหรือว่าไม่เข้าใจยังไงก็ดูดีที่คอร์ดนะผมประกาศเรียบร้อยแล้วเนาะผมจะมาสอนโหลดแล้วก็สอนอใช้งานนะครับใช้งานยังไงนะครับอย่างแรกให้เรานะผมซื้อ key มาหรือว่านำ key มาของคุณนะครับ copy มาเลยนะฮะอย่างที่สองเข้าที่คอร์ดมาของผมนะแล้วก็มาหาคำว่าดาวน์โหลดเนาะดาวน์โหลดแล้วก็เอ่อกดพูนะครับกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับอ่ะ พอโหลดเสร็จนะทุกคนไปที่ดาวน์โหลดนะครับทุกคนคลิกขวาครับอ่า copy หรือว่า cut ก็ได้นะ แล้วก็คลิกอ่าคลิกขวา new มา ผมจะเลือกเราก็สร้างโฟลเดอร์นะทุกคนนะครับอ่า ตั้งมาเดียวกันคือเนี่ยที่ผมให้สร้างโฟลเดอร์เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าบางคนรันแล้วโปรแกรมหายนะ ก็ให้สร้างโฟลเดอร์ทำตามผมแล้วกันแล้วก็ปิดแอนตี้ไวรัสนะครับ virus and cheat นะครับผมอาจจะพูดไวไปนะพอดีผมเบลอร์แล้วก็รีบเดี๋ยวเนี่ยตีห้าเนี่ย อันนี้คือก็ดูนะอัปเดต real time นะวันที่สิบหกกันยายนครับตีห้าครึ่งนะฮะ คลิกขวา run admin นะครับ อันนี้ต้องอยู่ในเกมนะทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าอยู่ในเกมเราต้องเป็น full screen นะทุกคนต้องตั้งค่าเป็น full screen นะครับ โอเค run มาเลยฮะจากนั้นฮะให้เรานะผมนำ key เราได้มาฮะอ่ามาใส่เลยครับอันนี้ของผมนะ ซื้อมานะนะครับ โอเคก็ อ่าพับมาหน้าเกมก่อนนะแล้วก็ใส่ key ครับกด V enter ไป นะครับรอสักครู่นะทุกคนอันนี้นี่ต้องรันในเกมนะทุกคนครับไม่ต้องรันหน้าเพลงนะรันในเกมนะครับอ่าทีนี้ขึ้นว่า checking ซี ซี อันนี้คือชื่อสคริปต์การโปรนะ ประมาณนั้นนะประมาณชื่อสคริปต์การโปรนะครับก็อธิบายง่ายๆเนาะ แล้วทีนี้มันก็สแกนนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะบอกนะว่าเซิร์ฟไหนนะครับมันมีการกันบ้างนะก็วิธีการเช็คนะดูง่ายๆเลยนะครับว่าเซิร์ฟไหนมีการโปรตัวนี้บ้างนะการโปรพวก hitbox อะไรเงี้ย นะครับโอเคอันนี้ก็อยู่หน้านี้ก็รอไปนะครับอันนี้รอไม่นานเนาะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วแต่คอมนะพอเราเสร็จแล้วมันจะขึ้นข้อความอย่างนี้ครับอันนี้ไม่ขึ้นนะถ้ามันหายอย่างเงี้ยให้เรากด enter หนึ่งที เขียนว่า successfully bypass นะครับอ่ะแล้วก็รอครับผม ทีนี้เอ่อ what you want to use นะผมนะฮะ แบบที่หนึ่ง หนึ่งจุดคือ hold ก็คือแบบกดค้างนะครับอ่ะแบบที่สองคือ toggle นะครับ ซึ่งผมจะเล่น คือแต่ละแต่ละโหมดเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะโหมดที่หนึ่งครับกดค้างนะหัวจะไม่ลอยนะครับแบบที่สองก็คือ กด ปิดเปิดนะครับหัวจะลอยเนาะผมจะเลือกแบบกดที่หนึ่งแล้วกันนะก็คือกดค้างเพื่อใช้งานนะครับโอเค กด enter ไปเลยครับ อ่ะจากนั้นก็ไฟล์ address นะอันนี้ก็รอไปครับอันนี้รอไม่นานมากก็เลยประมาณเมื่อกี้เลยแต่ว่าไม่นานเท่าเมื่อกี้นะโอเคพอมันขึ้นอย่างนี้ฮะให้เรากด enter ตรงทีเนาะบางคนจะหายเนาะถ้ามันขึ้นอย่างนี้ใช่ป่ะทุกคน setting hotkey hold key นะก็คือเลือกปุ่มที่เราจะกดค้างนะครับผมเลือกไปปุ่ม F แล้วกันนะ F ค้างเนาะโอเคกด F เลย นะครับโอเค โปรแกรมปิดยังไงครับกด END บนคีย์บอร์ดเนาะปิดการใช้งานนะครับ โอเคประมาณนี้เลยฮะก็อ่านก็ดู เอ พี เอส แล้วนะว่ากิน frame rate หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับว่ามันติดไม่ติดนะเมื่อกี้ผมตั้งปุ่มเป็นปุ่ม F ค้างนะก็คือหัวจะไม่ลอยนะอันนี้ผมดูใหม่นะอันนี้คือตีแบบตีหลังนะ เห็นปะหัวไม่แตกนะทุกคนอันนี้คือปกติอันนี้ผมไม่ได้เปิดนะครับ อ่ะดูนะ เห็นปะ อ่ะ ทีนี้มาดูครับว่าถ้าผมเปิดอะกด F ค้างใช่ปะแล้วก็ตี อ่ะเห็นปะไม้มันหลุดหัวไปหัวไม่ลอยหัวลอยปะ ไม่ลอยนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นหัวลอยไม่ลอยเนี่ยมันอยู่ที่มุมมองเรานะทุกคน เห็นปะ ตีโดนได้ไงล่ะถึงว่าปกติมันตีไม่ได้นะ ตีตีได้ปะไม่ได้ปะวะเออไม่ได้เออไม่ได้
ไม่ได้พี่
อ่ะผมลองอีกรอบนึง <coughs> เซิร์ฟเวอร์อ่ะบอกก่อนนะว่าโปรไอ้พวกพูล็อกไม้หัวเนี่ยก็ก็ก็พูเนี่ยที่ผมขายครับมันไม่ใช่โปร crit damage นะครับหรือว่าโปรเพิ่ม damage นะมันเป็นโปรทำให้ไม้อะครับมันไป เอ่อเหมือน ทำให้โอกาสตีหัวง่ายขึ้นนะครับ get ปะคือมันเอาง่ายมันเหมือนเพิ่มระยะ hitbox ครับทำให้หัวโตครับสวัสดีครับทุกคนครับผมจะมาบอกนะครับวิธีการดูนะครับผมว่าเซิร์ฟเวอร์นั้นมีการโปร hitbox หรือเปล่าครับดูยังไงนะครับอย่างแรกนะทุกคนมาดูตรงนี้เลยครับนะ สมมตินะผมจะดูของเซิร์ฟเออนี่นะอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ที่มันมีการโปร hitbox นะ มาดูตรงนี้ครับผมฮะ resource นะครับผม resources นะครับอ่ากดเข้า show all resource ครับ จะให้เราเขียนคำว่าเอ่อ hitbox เลยครับ h i t b o x นะครับนี่ฮะ anti hitbox นะครับผมนี่ฮะคือการโปร นะครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับที่ไม่มีการโปรนะฮะแบบเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเรื่องของเขาปิดเพลงก่อนครับ แม่งดังว่ะ อ่ะทำไมเหอะก็ถ้าเซิร์ฟเวอร์ไหนที่มันไม่มีไอ anti hitbox เมื่อกี้ครับ get ปะมันก็จะสามารถใช้โปรพูล็อกได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ครับเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่เริ่มมีแล้วนะคนครับก็เลยผมแนะนำนะให้ซื้อตัวนี้นะครับพูก็อตเนาะนะครับถ้าใครที่ไม่มีพูก็อตและไปใช้ในเซิร์ฟเวอร์ที่มันมี anti hitbox นะครับก็จะคือก็มันก็จะโดนแบนนะครับทุกคนนะ โดนแบนโดนแคปจออะไรพวกนี้ครับอืมนั่นแหละก็อันตรายนะเออมาท้ายคลิปด้วยอ่ะลืมบอกเลย วิธีการสั่งซื้อซื้อยังไงนะครับอย่างแรกเลยฮะง่ายๆเลยครับกดเข้าสู่ระบบนะทุกคนนะครับแล้วก็สมัครสมาชิกเรียบร้อยนะอ่ะ นะครับผมก็ login login ด้วย Discord นะผมเคยสมัครอ่ะสามารถ login ด้วย Discord ได้นะนี่ฮะผม login ด้วย Discord นะอ่ะ login เลยครับ นี่ฮะอ่ะมาดูฮะเลือกข้างล่างมาเลยครับหาคำว่า นี่ครับผม God Pool ครับตรงนี้ฮะ God Pool เห็นปะ นี่นะทุกคนนะฮะ God Pool นะผมนะตอนนี้เหลือสามสิบสี่ชิ้นนะทุกคนนะฮะ ทะลุการโปรนะครับผม นะไม่ใช่การแก้ damage นะฮะก็คือตอนเนี้ยทะลุทุกเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนนะ ย้ำว่าทะลุทุกเซิร์ฟเวอร์นะณปัจจุบันนะวันที่สิบหกกันยานะทะลุหมดนะฮะทุกคนนะครับถ้ามีตัวนี้นะใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้ ก็สำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย